แข้งคืนเอาดูว่าเข้าใส่ครับโอ้ระวังเอาเจอแต่เอาไปซ้ำครับโอ้อย่าซ้ำเลยโอ้โดนนับเลยครับ ญี่ปุ่นแชมป์7เส้นครับมาเจอกับทางของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างไอซากุโอกาซาวาระนะครับนักชกชาวญี่ปุ่นที่เป็นดีกรีระดับมวยวันเหมือนกันนะครับเจอกับทางของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับไฟนี้ครับย้อนไปนะครับเมื่อวันที่ 11 นะครับย้อนไปเลยเมื่อวันที่ 11 เดือนธันวาคมครับปี 2022 หรือปี 2565 นะครับ ที่รายการ Knockout 2022 Volume 8 นะครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ทางด้านของไอซากุโอกาซาวาระนะครับที่ไฟล่าสุดที่มาชกในรายการ One Friday Fight นะครับที่แพ้ให้กับทางด้านของสานิตนะครับ ที่แพ้น้องให้กับสานิตนะฮะจำคนนั้นได้ไหมครับนี่ครับนี่ย้อนไปครับเจอกับทางของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ ที่ ชกรายการวันเหมือนกันนะครับ ทางด้านของไอซาคุนะครับแหมมาถึงก็เตะเลยครับไอซาคุนี่แชมป์7เส้นแชมป์ของรายการน็อกเอาท์นี่ครับ2เส้นนะครับ แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก1เส้นครับแชมป์ ISKA นะครับ1เส้นนะครับแชมป์เรเบลอีก2เส้นและแชมป์มวยไทยโอเพ่นอีก1เส้นครับ7เส้นครับแม่มาเจอทางของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับนักชกจากจังหวัดสตูลนั่น คนสตูลของคนตายนี่แหละจากว่านี้ทำแข้งขวาชัดเข้าไปนี่ก็ช่องภาคมวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ อันนี้เป็นน็อกเอาท์เรดนะครับน็อกเอาท์เรดก็สามารถที่จะใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยได้นะครับ รายการน็อกเอาท์นี่เขาจะแบ่งเป็นน็อกเอาท์เรดกับน็อกเอาท์แบล็กนะครับน็อกเอาท์แบล็กนี่กติกาคิกบ็อกซิ่งครับน็อกเอาท์เรดนี่กติกาเหมือนมวยไทยครับใช้ศอกใช้เข่าได้ครับแข้งซ้ายครับผมจังหวะนี้ ทางด้านของไอซาคุ แข้งซ้ายหมัดหนึ่งหมัดเราเตะจอกขาขึ้นไปไอซาคุเน้นจอกขาครับ จอกขาโค่นยางครับ แข้งขวาครับแข้งซ้ายมาครับผมจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายแข้งขวาแหม่ไม่โดนครับด้านของ ชาติพยัคฆ์หมัดซ้ายครับลำตัวครับเน้นลำตัวเป้าใหญ่ ชัดชัดไม่โทชัดลงกันนะด้านของชาติพยัคฆ์ครับ ลงนี่แปลว่าพลาดแปลว่าหลงนะครับ แข้งซ้ายมาครับไอซาคุเมื่อสักครู่เหยียบขวาคู่ครับเหยียบขวาคู่ไว้ก่อน วนออกมาให้ชาติพยัคฆ์กัน แข้งขวามาซ้าย นี่เตะสูงๆเลยเนี่ยอย่าเตะไอซาคุทำหน้าโมโหนะครับวิบครับไอซาคุวิบแหมวิบแปลว่าโมโหนะฮะ บอกว่าอย่าเตะไข่นะครับแหมเดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเช้าเช้าไข่แข็งไม่ขึ้นนะครับแข้งซ้ายครับผมจังหวะนี้ครับ ท่านของไอซาคุ ขยับเดินมาครับผมจังหวะนี้มัด 1-2 ครับแข้งขวาครับ แหมเอาราดครับราดลื่นนิดหน่อยครับลื่นนิดหน่อย ไม่ปลื้อครับราดแปลว่าลื่นครับโอ้เจอเตะกวาดลานครับยักหงายภายหลังเลยครับนอนหงายไม่แน่หน้าตาเอาเรื่องครับแม่ไอซากุหน้าตาเอาเรื่องครับ ร้อยคาดนะบ่าวนี่ร้อยคาดแน่ ทำท่าทำเอิร์ดครับทำท่าทำเอิร์ดครับทำวันนี้ครับ แหม ทำเอิร์ดทำพี่พอได้นะครับจังหวะนี้ครับ ทำเอิร์ดก็คือทำกลางนะครับทำกลางทำตัวไม่ดีครับ ทำพี่พอได้ก็นั่นแหละฮะ ทำว่าค่าเจ๋งค่าแน่นะครับ แข้งมาแข้งคืนครับเมื่อสักครู่ แกเดินเข้ามาครับแข้งขวาครับ แข้งมาแล้วตามด้วยหมัดครับ ทางด้านของชาติพยัคฆ์นี่ใส่กางเกงของค่ายวีรศักดิ์เล็กนะครับ จากท่านของค่ายของท่านวีรศักดิ์เล็กพงษ์ประเสริฐนะครับ ที่เปิดค่ายมวยที่ญี่ปุ่นครับเป็นค่ายมวยที่มีชื่อเสียงครับ ทั้งที่ญี่ปุ่นที่ไทยครับปั้นนักมวยมีชื่อเสียงต่างๆมากมายครับแข้งซ้ายมาเจอขวาลงโทษคืนไปครับ นี่กาดขวาเจอกาดซ้ายครับขวาซ้ายได้เสียเลยครับจังหวะนี้ครับ แข่งมาแข้งคืนครับเน้นเจาะขาโคนยางนะครับต้องไอซาคุไอซาคุนี่ชัดค่าครับโคนย่างครับ เน้นโคนย่างให้ผ่านผังครับจังหวะนี้ครับ เน้นโคนยางให้ผ่านผังครับแข้งขวาครับ เตะเข้าก้างครับ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งแล้วนะ ภาษาใต้นี้เราชอบเรียกซี่โครงว่าก้างนะครับ เตะเข้าก้างครับนี่ครับ เนี่ยท่านของท่านวีรศักดิ์เล็กวงศ์ประเสริฐนะครับโอ้ มีสาวถือป้ายครับแหม่ผ่านหน้าเลยครับสาวถือป้ายครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับ สดชื่นแจ่มใสและมีพลังครับโบกมือบายบายครับ แหม อาซาคุนี่ช่วงนั้นนี่เรียกว่า หน้าตาดูดีครับ เป็นระดับที่คือเล่น หนังเล่นซีรีส์ด้วยนะครับทางด้านของไอซาคุนะครับ เอาละครับมาดูสาวๆนะครับสาวถือป้ายครับ เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นแจ่มใสและมีพลังนะครับในการทำงานการใช้ชีวิตสู้ชีวิตครับ เดินวนครับเศร้าเดินวนครับเศร้าจังหวะนี้ครับ เอาละครับ อย่างมาว่ากันต่อครับ ลุยกันต่อว่ากันใหม่ครับผมจังหวะนี้ อย่าก่อนอย่าก่อนออกมาอย่าก่อนสับมือครับ สับมือลุยกันต่อครับเข้ามามัดแข้งครับแหม่ถีบมันไว้ด้านแข้งขวาครับ ทางด้านของชาพยัคฆ์มัดซ้ายชาติพยัคฆ์ครับ แขนเดินเข้ามาแข้งมาครับทางของไอซาคุ ซ้ายไอซาคุเน้นจอขาครับเน้นชัดข้าน ชัดขาโคนย่างแข้งซ้ายแข้งซ้ายมาครับแหม่ อย่างหัวแข้งอย่างแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายไปครับ หมัดคืนครับไปทางของชาพยัคฆ์เมื่อสักครู่ครับหมัดซ้ายครับหมัดขวาแหม่ไม่โดนครับ ชาพยัคฆ์นี่เน้นหมัดนะครับในทางของไอซาคุเน้นแข้งครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งครับไอซาคุ ชาติพยัคฆ์ปักหลักไว้อยู่ครับแข้งขวาครับ ทางของชาติพยัคฆ์เมื่อสักครู่ แข้งขวาเข้าที่ลำตัวครับ 1-2ครับหมัดซ้ายเอาเจอหมัดขวามาครับ จังหวะนี้ แข้งเข้าหาครับหมัดซ้ายครับ ถีบยันไว้ครับทางของไอซาคุ หมุนมาครับ ชาพยัคฆ์ว่าพลือครับว่าพลือออกมาว่าพลือ ทำสักอย่างออกมา เข้ามาครับยับซ้าย ทางของชาพยัคฆ์ซ้ายมาครับไอซาคุซ้ายมาจับขาไว้แข้งซ้ายลำตัวเอ้าราดครับ แม่ยักหงายภายหลังลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นเลยครับท่านของชาติพยัคฆ์ ครับเดินเข้าหาครับหมัดมาเจอแข้งครับแข้งซ้ายตัดหมัดซ้ายคืนครับ แขบเดินเข้ามาครับแข้งขวาแล้วเจอกวาดลานครับโอ้โห ยักหงายภายหลังไปนั่งเครงเหลาแล้วครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ เหลาแล้วคืออีกแล้วนะครับ แขบเดินเข้ามาครับแข้งขวาครับผมจังหวะนี้ เข้ามาแค่มาแค่เบาๆมามัดหมัดแล้วก็แข้งครับทางของไอซาคุ หมัดมาเจอแข้งครับโอ้โหโดนไปโดนบ่อยๆก็ไม่ดีครับ แม่ โดนบ่อยๆผ่านจะพังเอาได้ครับแข้งซ้ายครับไอซาคุ ขวาหมัดซ้ายชาติพยัคฆ์ครับจังหวะนี้ แขบเดินมาแข้งขวามาเจอแข้งโต้ครับหมัด1 2 3ครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับแม่เหมือนจะมีอาการครับเหมือนจะมีอาการปรือโชครับทางด้านของชาติพยัคฆ์นะครับโดนเจาะขาโค่นยางครับ ผ่านโอนผ่านเอ็นแล้วครับผ่านโอนผ่านเอ็นผ่านคือสะพานนะครับหมัดขวา จังหวะนี้ เก็บเดินเข้ามาครับหมัดซ้ายลำตัวครับเจอแข้งเจอหมัดคืนเหมือนกันครับ เอาละครับเจาะขาโค่นยางเหลาแล้วครับจับขามาครับหมัด1 2ครับจังหวะนี้ครับ เข่าขวาครับ ขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับหักคอไอ้เท่งนะ หักคอมาครับผมจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับทางของไอซาคุ แข้งขวาครับหมัด1 2เจอแข้งอีกแล้วครับหมัดมาเจอแข้งคืนเอาดูว่าเข้าใส่ครับโอ้ระวังโอ้เจอแต่เอาไปซ้ำครับโอ้อย่าซ้ำเลยโอ้โดนนับเลยครับ โอ้จังหวะที่โดนเตะขาแล้วเพลียงลงไปนั่งครับ แม่เราโดนนับแต่ว่าอย่าลืมว่าจังหวะนั้นเราโดนต่อยซ้ำด้วยนะครับเมื่อสักครู่นะครับ แต่กรรมการตัดสินใจนับไปแล้วนะครับ นับจากขาเจาะขาโค่นยางครับ อันนี้อ๋อกรรมการเตือนครับอ๋อโอเคกรรมการก็ยุติธรรมอยู่ครับกรรมการเตือนนะฮะว่าไอซาคุซ้ำคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ โอเคครับให้ชกต่อครับกรรมการเตือนท่านของไอซาคุครับโอเคครับกรรมการยังโอเคครับ กรรมการใช้ได้กรรมการเฮ้อนะมันต้องเตือนผ่านนั้นแหละนะ กรรมการเตือนอยู่นะฮะ อาจจะนับที่จังหวะเสียขาครับโอ้ยักหงายภายหลังเราแล้วครับ โอ้ หลงเหลงโคลงเคลงแล้วครับท่านของชาติพยัคฆ์ครับโดนเจาะขาโค่นยางพันเกือบพังครับโอ้หมดยกพอดีครับ ไฮยา ฉายไปครับฉายไป ฉายไปคือเกือบไปครับ บางจังหวะใช้คำว่าฉาบนะครับ โอ้วันนี้ครับไอซาคุมาแผนดีครับเน้นเจาะขาโค่นยางครับ โอ้พานฉายพังครับดูครับดูอีกครั้งครับ จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ หมัดซ้ายขวาซ้ายนี่ครับเจาะมาแล้วเราลงไปแล้วนมแตะพื้นแล้วต่อยซ้ำครับ นี่คือจังหวะนี้เราโดนนับนะครับแล้วก็จังหวะที่เขาต่อยซ้ำเราเขาก็โดนเตือนครับ นะครับ มาดูริงเกอร์ผ่อนคลายความเครียดก่อนนะครับ แหม่ญี่ปุ่นแชมป์7เส้นต่อยซ้ำนักมวยไทยเสียแล้วครับ โอ้โห ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ พามวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่วงนี้ Coach Cheir TV ครับแข้งซ้ายมาหมัดขวาครับ แม่เริ่มต้นละครั้งก็เอาเลยครับแม่จัดให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังกันไปข้างครับมาครับเตะขาอีกแล้วครับไอซากุแข้งขวาชาพยัคฆ์เตะขาไอซากุหมัดโอโดนไปอีกแล้วหน้าคว่ำขมำตรงครับหน้าคว่ำขมำตรงลงโอมงทุ่งฟ้าเลยครับท่านของชาติพยัคฆ์โอคลิปโอเลือดออกครับ แม่ โดนไปอีกหนึ่งนับครับยกที่3ครับไอซาคุเดินบทเดินบี้ครับ ชาติพยัคฆ์ยังมีอาการพลือโชยครับชาติพยัคฆ์ว่าพลือครับหมัดมาครับ1 2 3ศอกขวาครับหน้าศอกคืนเหมือนกันครับแอบอ้าวต่างคนต่างใช้ศอกแล้วครับแหมเพิ่งใช้ศอกอ้าวไอซาคุแหกครับไอซาคุเหมือนจะมีแผลแหก1 2ครับผมจังหวะนี้ครับมาครับชาติพยัคฆ์ศอกขวาชาติพยัคฆ์งัดเข้าไปแหมเพิ่งนึกออกว่าใช้ศอกได้ครับชาติพยัคฆ์ครับตีเข่าขวาอีกทีครับโอ้โห ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเพราะว่าโดนนับไปแล้วนะครับท่านของชาติพยัคฆ์ทีมมาครับเรายกสุดท้ายด้วยนะครับมาจังหวะนี้ครับศอกมาครับเดินเข้ามาแข้งซ้าย แขบเดินเข้าหาครับเตะขาครับยักหงายภายหลังครับโอ้ลงไปกลิ้งหลุนๆเหมือนลูกขนุนตกต้นครับจังหวะนี้ครับมาครับศอกซ้ายครับท่านของชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายไอซากุศอกซ้ายไอซากุเอาแหกครับเมื่อท่านของไอซากุแหกศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ศอกขวาชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายชาติพยัคฆ์ศอกขวาชาติพยัคฆ์ศอกซ้ายชาติพยัคฆ์โอ้ร้อยนัดครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับศอกขวาอีกทีผางเข้าให้ศอกขวาผางเข้าให้ครับเลื่อนมาครับแล้วอัดโมงครับอัดโมงโอ้กรรมการต้องโอ้แหกครับแหกโอ้สักวาหน้าแหกมีรอยแตกอยู่พื้นที่คิ้วครับ โอ้สักวาหน้าแหกมีรอยแตกเสียแล้วครับทางด้านของไอซาคุครับแพทย์สนามต้องขึ้นมาดูครับแพทย์สนามต้องขึ้นมาดูอาการครับโอ้ศอกไทยเหมือนขวานครับ แม่ศอกคนเราเหมือนขวานเลยครับดูครับจังหวะรัวศอกนี่คือแหกมาแล้วนะฮะเราโดนย้ำเข้าไปอีกทีครับเอาศอกใส่ศอกมาก็ศอกคืนครับ จามกันเข้าไปครับใครอยู่ใครจะไปก็ใส่กันเข้าไว้ครับดูผางเข้าให้ครับ แล้วแพทย์สนามก็เช็คครับ เช็คแล้วผันพือมาเมื่อไหมพี่เบ้าผันพือ โอ้เช็คแล้วปรากฏว่ากรรมการยุติครับการชกครับกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวครับ เรียบร้อยหอยเสียบครับโอ้โห พลิกศอกครับโอ้โหนี่เรียกว่าจากที่ไอซาโคนี่เป็นต่ออยู่ดีๆครับคุณผู้ชมครับ แหมน่าจะ10-1แล้วนะฮะ โอ้พลิกเลยครับโอ้ ลังปลาคว่ำหน้าหลาดเลยครับลังปลาคว่ำหน้าหลาด ไม่ทันได้เอาไปขายครับลังปลาคว่ำเลยครับ โอ้โหหน้าตาเสียโอ้สองแผลครับ สองแผลครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โห โอ้แผลที่โอ้ตรงนี้อันตรายครับแผลตรงนี้อันตรายนะฮะ ก็เป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพลิกเอาชนะครับนี่พี่เดียเกียรติเพชรไปด้วยครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรไปนะครับ พลิกเลยครับ โอ้โห พลิกเลยครับลังปลาคว่ำหน้าตลาดครับไปไม่ทันได้ขายครับ ก็เป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับที่ เอาชนะ นะครับด้วยศอกครับแผลแตกครับกรรมการยุติการชกครับ โอ้แล้วแหมเสียดายเลยครับทางของไอซาคุนะครับ ถ้าเกิดว่ายกนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนี่ ก็คือชนะคะแนนอยู่แล้วครับใสๆครับเพราะว่า2นับสะสมนะครับ2นับสะสมไปแล้วนะครับ นี่ก็ขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันครับ แสดงน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าสปิริตนักกีฬานะครับนักกีฬามวยไทยนะครับ จบการแข่งขันแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพครับ น้องไอซาคุก็ขอโทษทางด้านของผู้ชมนะครับ มาดูสาวๆกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ยังมีฉากถ่ายรูปนะครับใครจะไปไปก่อนได้เลยครับ ใครจะไปไปก่อนได้เลยครับบ๊ายบายครับใครไม่ไปยังอยู่กับเรานะ อยู่ดู นี่ผู้ชมแฟนคลับก็มาให้กำลังใจนะครับ โอ้ไม่พื้นะครับ มาแล้วซ่าๆมาแล้วซ่าๆพี่เบ้าแล้วซ่าๆกัน พี่บ่าวเบิ้ลน้องบ่าวเบิ้ลมาสดชื่นครับสดชื่น ก็แสดงความดีที่เรื่องของชาติพยัคฆ์ด้วยนะครับ ถ่ายรูปทางนั้นพี่เบ้าตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีสาระอะไรแล้วนะถ่ายรูปอย่างเดียวครับนะฮะ เสร็จโอ้เราพลัดพี่บ้าพลัด นี่จังหวะที่แลกศอกครับ คือทางด้านของไอซาคุนี่เห็นไหมครับแตกที่ตรงเปลือกตาแล้วนะครับ แล้วโดนศอกย้ำเข้าไปอีกทีครับโอ้โหศอกซ้ายครับ แล้วเพิ่งนึกออกว่าจะใช้ศอกได้ครับแหมอันนี้ตำหนินิดหน่อยครับ ยกหนึ่งยกสองไม่ใช้นะครับ โอ้โห ไม่พลือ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 ครับไม่พลือไม่พลือ ก็ใส่ความนี้โอ้เดินขาเปรี้ยเลยครับ ขาเปรี้ยเสียขาเลยครับเดินกระเพกเลยครับทางของชาติพยัคฆ์นะครับ สาวเลนนิดนึงครับ จังหวะนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่ามองแต่มองสาวเพลิงครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมอยู่ก่อนนะอยู่ ดูสาวก่อนครับ อยู่ดูสาวก่อนนะครับ เอาละครับ ก็จบกันครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแยกย้ายครับแยกย้ายแฟนๆกลับบ้านครับแยกย้ายครับ แยกย้ายสลายตัวครับแยกย้ายสลายตัว